ความเป็นวงมันก็ต้องเป๊ะต้องพร้อมกันขนาดนี้นะคะ โอสงสัยไม่ได้ว่าน้องๆเนี่ยต้องซ้อมหนักขนาดไหนกว่าจะออกมาเป็นเพลงเดบิวต์ Heartquake นะคะ ล่าสุดบอยกรุ๊ปวงน้องใหม่ วาย ทู ซี มาเยี่ยมพี่ๆไทยบันเทิงอีกแล้วนะคะ มากันถึงนี่ ThaiPBS เลยค่ะ เฉลยให้ฟังแล้วว่าซ้อมหนักจริงก็คือ หก วันต่อสัปดาห์ ส่วนวันหนึ่งซ้อมก็ แปด ชั่วโมงไปเลยค่ะ เพื่อให้พร้อมกันขนาดนี้ แล้วก็มีการวาง character วงด้วย ว่าจะเป็นสาย performance นะคะ ก็ต้องใส่เต็มใส่สุดค่ะ ก็เรื่องร้องก็ฝึกกันมานานร่วมปีเลยนะคะ ไหนจะเรื่องเต้นอีก ก็เป็นทีป๊อปวงน้องใหม่ที่เพิ่งเดบิวต์มาสดๆร้อนๆ แต่ก็เริ่มเป็นที่พูดถึงแล้วว่าเป็นวงที่มีของค่ะ สมาชิกเยอะมากถึง สิบสาม คน ก็เป็นโจทย์ที่ยากเหมือนกันว่าจะทำยังไงให้แต่ละคนเนี่ยมีแฟนเป็นของตัวเองแล้วก็เป็นที่จดจำได้อะนะคะ ก็ต้องวางจุดขายของวงไว้สองเรื่องก็คือหนึ่งเรื่องความหลากหลายของสมาชิกค่ะ ก็จะมีสายเท่สาย visual สายน่ารักไปจนเซ็กซี่นะคะ present ความหลากหลายเรื่องเพศด้วย ก็ไม่จำกัดว่าบอยกรุ๊ปต้องเป็นผู้ชายสายเท่เท่านั้นค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งจุดขายก็คือตามชื่อวงเลยค่ะ ก็คือ วาย ทู ซี ก็คือการรวมกันของคน Gen Y กับ Gen Z นะคะ ที่มีมุมมองการใช้ชีวิตการทำงานก็ไม่เหมือนกันค่ะ แต่ว่าสามารถอยู่ด้วยกันได้แบบนี้ ปรับจูนกันได้แบบนี้นะคะ อย่างฝั่ง Gen Y คือพี่ใหญ่มาร์คอนุพันธ์ค่ะ เคยเป็นล่ามภาษาเกาหลีมาก่อนด้วยทำให้เคยได้เห็นการทำงานของวงการเคป๊อปมาก่อนนะคะนำประสบการณ์มาแบ่งปันให้กับน้องๆในวง ส่วนฝั่งของ Gen Z ก็งัดฝีมือการใช้สื่อโซเชียลมาช่วยพี่ๆโปรโมทวงกันแบบเต็มที่ละค่ะ
ก็มีแอบตีกันเล็กๆ เพราะว่าเราอยู่กันแบบพี่น้องอ่ะนี่ตัวอย่างเลยนี่ นี่เลย เรารักกันแบบ กาสลองซ่องปีบใช่มีก็มีการระดมความคิดเห็นกันบ้างครับ แบบว่าในเรื่องของ part ของการทำงานก็เราก็จะมีการถามกันอยู่บ่อยๆครับว่าเอ้ยแบบนี้เราทำกันดีไหมอย่างพี่มาร์กอย่างนี้ใช่ไหมครับก็จะมีประสบการณ์ที่มากที่สุดอะไรต่างๆ ประสบการณ์หรือว่าความรู้ที่เราแบบพี่มาร์คเขามีมาเขาก็จะแชร์มาให้พวกผมหมดเลยพวกพวกเราทั้ง สิบสอง คนเนี่ยก็จะรับมาจากพี่มาร์คโดยส่วนใหญ่ครับ แล้วก็เหมือนมีบางจุดที่พี่มาร์คแบบว่า เอ้ย ไม่รู้เหมือนกันว่าแบบ หรือว่าพี่ขอไอเดียตรงนี้ได้ไหม พวกเรา Gen Z เนี่ยก็จะแชร์ให้พี่พี่มาร์คที่เป็น Gen Y ได้รับรู้ครับ
ก็ต้องยอมรับตรงๆครับแบบว่ามาร์กอะเล่นก็เล่น TikTok เหมือนน้องๆหมายถึงว่าเล่นแบบเล่นแอปพลิเคชันทุกอย่างโซเชียลเหมือนน้องๆอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าวิธีการทำอะไรหลายๆอย่างมันก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมครับเราก็จะมีการแบบแชร์ในเรื่องของวัฒนธรรมต่างวัยว่าแบบว่าเฮ้ยเราควรจะทำยังไงเราควรจะเข้าถึงคนแบบนี้ยังไงคนนี้ชอบอะไรคนนี้ไม่ชอบอะไรสมมติว่าถ้าเราเป็นวัยรุ่นแบบประมาณนี้เราชอบอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ
วางคอนเซปต์วงไว้ค่อนข้างแน่นนะคะ อีกกลยุทธ์ที่จะทำให้วงเป็นที่รู้จักก็คือการขยันเดินสายออกงาน ซึ่ง วาย ทู ซี ก็รับงานโชว์กันตั้งแต่ยังไม่เดบิวต์เลยค่ะ เพราะเชื่อว่าจะทำให้สมาชิกเนี่ยได้ฝึก create โชว์แต่ละครั้งด้วยนะคะ ฝึกการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าบนเวที การ entertain แฟนๆ ค่ะ ก่อนหน้านี้เพิ่งไปงานโชว์ไทยเอ็กซ์โปที่กรุงโตเกียวของญี่ปุ่นนะคะ ก็ไปกันไม่ครบวงเท่าไหร่ค่ะ แต่จริงๆก็เป็นประสบการณ์ที่ก็เอากลับมาเล่าต่อๆกันได้อะนะคะ
เรื่องของการขึ้นเวทีปกติด้วยความที่เราร้องสดใช่ไหมครับมันจะต้องมีการแบบใส่ in-ear หรือว่ามีการ blocking shot ก่อนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับแต่ว่าวันนั้นอ่ะด้วยความที่เกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างทำให้ไม่สามารถ blocking ได้ เราก็เลยต้องไปถึงงานแล้วขึ้นโชว์เลยครับโดยที่ไม่ได้ blocking ไม่ได้เห็นหน้างานก่อนแล้วก็ไม่ได้ใส่ in-ear ด้วย ใช่ไม่ได้อะไรเลยครับ แล้วก็ แต่ว่าก็รู้สึกว่าดีใจที่แบบว่า เออช็อกมากๆตอนที่เรากำลัง perform อยู่แล้วแบบว่ามีคนถือป้าย วาย ทู ซี แล้วก็แบบมีชื่อของแต่ละคนด้วย
คนดูที่ญี่ปุ่นอ่ะเขาเป็นคนที่แบบตื่นเต้นมากแล้วแบบว่าเวลาการ cheer up อ่ะเขาจะ cheer up แบบพุ่งขึ้นมาเลย คือแบบว่าอย่างคนที่เขาแบบเป็นคนญี่ปุ่นแท้ๆเลยเขาอาจจะยังไม่ได้รู้จักพวกเราอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาแบบว่าช่วย cheer up กันเต็มที่คือแบบมันทำให้หน้างานตรงนั้นมันสนุกใช่
ความต่างของวงที่ถูกดึงมาเป็นจุดขายหลักนะคะ ก็ทำให้หนึ่งเรื่องที่วง วาย ทู ซี ต้องจัดการและดูแลกันให้ดีก็คือตารางซ้อมค่ะ เพราะว่าสมาชิกส่วนใหญ่ยังเรียนอยู่ด้วยนะคะ หลังจากนี้ก็คงต้องเตรียมพร้อมสำหรับการเดินสายโชว์รัวๆ บวกกับงานเพลงที่จะมีต่อเนื่องในปีหน้าก็แอบ spoil ไว้นิดนึงค่ะ ว่าจะเป็นคอนเซปต์ที่ยังไม่เคยเห็นในวงการ ทีป๊อปมาก่อนด้วยนะคะ โอ้โห